สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้า วินาทีเท่านั้น การเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมเราต้องมารอดูกันว่าราคาที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ในความเป็นรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของฮุนได มันเลื่อนได้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เลื่อนยันเกะอ่ะ นี่ไม่ใช่เปิดนะท่านผู้ชมใช้เลื่อน Ioniq 5 คันนี้ก้าวเข้ามาในตลาดรถ อี วี บ้านเราแล้วอย่างเป็นทางการราคาค่าตัวไม่ถึง สาม ล้านบาทน่าสนใจไม่น้อยทีเดียว range ระยะทาง สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร แบตเตอรี่ที่มีอยู่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาก็ต้องถือว่าใหญ่มากๆ แรงมากๆ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และเทคโนโลยีที่เขาใส่มารอบคันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยแต่อย่างใด นี่ เป็นไง แม่ฉันอยากลองขับคันนี้แล้วสิว่าเป็นอย่างไร ไม่นานเกินรอครับ autolifethailand.tv จะพาท่านผู้ชมไปลองขับกันอย่างเป็นทางการกับเจ้า Hyundai Ioniq 5 คันนี้ อยากทราบเหมือนกันจะมีดีพอที่จะเขย่า BMW iX3 ที่ผมชอบนักชอบหนาได้หรือเปล่า และเขาจะดีกว่า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ของ Toyota ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้หรือเปล่าไม่นานเกินรอเราได้ทราบกันและนี่ครับ autolifethailand.tv และ Hyundai Ioniq 5 ครับผม สนับสนุนโดยยางรถยนต์ Bridgestone Solution สำหรับทุกจุดหมายที่แตกต่าง สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิท้วมประถมครับและตอนนี้ครับทุกผู้ชมครับผมอยู่ที่บูธฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับเพราะในงานนี้ครับทุกผู้ชมครับทางฮุนไดมอเตอร์ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการรถยนต์บ้านเราอีกแล้วด้วยการนำเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้นะครับ Hyundai Ioniq 5 นะหรือ Ioniq 5 มาโชว์อย่างเป็นทางการในบ้านเรารถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับรุ่นนี้คือรุ่นที่จะจำหน่ายในบ้านเราเขาคาดว่าจะมีการเปิดจองในเดือนพฤษภาคมนี้ในราคาค่าตัวที่ไม่ถึง สาม ล้านบาทแต่น่าจะอยู่ระหว่าง สองล้านห้าถึง สาม ล้านบาทเปิดจองและจำหน่ายอย่างเป็นทางการด้วยนี่คือรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของฮุนไดที่จะขอเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดรถยนต์ อี วี ในบ้านเราเพราะในวันนี้ในงานนี้ต้องยอมรับครับว่ากระแสรถ อี วี มาแรงเหลือเกินฮุนไดก็รอช้าไม่ได้ในเมื่อกระแสแรงขนาดนี้ฮุนไดขอเข้ามาแจมด้วยขอเข้ามาเกาะกระแสรถ อี วี ในวันนี้ด้วยและนี่คือการตัดสินใจล่าสุดของฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยที่บอกฉันขอร่วมขบวนรถไฟฟ้าในวันนี้นี่คือ Hyundai Ioniq ห้า เรามาดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าเจ้า Ioniq 5 คันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แน่นอนครับ รูปร่างหน้าตาเขาอยู่ในกลุ่มของ เอส ยู วี ขนาดเล็กอยู่แล้ว ไซส์แข่งกับใคร แข่งกับ BMW iX3 ได้แน่ ๆ เขาแข่งกับ Toyota BZ4X ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้เช่นเดียวกัน แต่ฮุนไดเปิดตัวก่อน เจอกันเต็มๆ แพลตฟอร์มโครงสร้างทั้งหมดของเจ้า Ioniq 5 คันนี้ ถูกผลิตมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ ไม่ใช่นำแพลตฟอร์มของรถ ไอ ซี อี หรือเครื่องยนต์สันดาปในปกติ มาดัดแปลงและปรับปรุงเป็นรถไฟฟ้าไม่ใช่ ตัวนี้ถูกผลิตขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมภายในนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าแพลตฟอร์มพื้นของรถราบเรียบขนาดไหน นี่คือรถที่ผลิตขึ้นมาด้วยความเป็นรถไฟฟ้าตั้งแต่เกิด รูปร่างหน้าตาและ OPTION เป็นอย่างไรล่ะ ในเวอร์ชั่นที่นำมาขายในประเทศไทย เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นรุ่นท็อปที่สุดของ Ioniq 5 มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ให้พละกำลังแรงม้ามากถึง สามร้อยห้า แรงม้าแรงบิดมหาศาลมาก ๆ อยู่ที่ หกร้อยห้า นิวตันเมตร โคตรแรง สามารถวิ่งด้วยระยะทางต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ใช่แค่ range ระยะทางเท่านั้นที่เขาโดดเด่น แต่ในความเป็นหน้าตาในความเป็นเทคโนโลยีของ Ioniq 5 นี้ก็มาเต็มเหมือนกัน ดูหน้าตาของเขานะครับท่านผู้ชม ดูไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี เต็มระบบ Auto High Beam ด้วยเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับและนี่เป็นไฟ Daytime Running ของเขา แล้วไฟ Daytime Running นี่มีคาดกลางตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ไม่ใช่ Daytime Running แต่ตรงนี้มันเป็นแสง มันเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ทั้งแนวนี้ การดีไซน์การใช้วัสดุอุปกรณ์ของ Ioniq 5 เนี่ย ทาง Hyundai Motor บอกว่าใช้วัสดุที่ดีที่สุดเท่าที่ Hyundai เคยใช้มา มันก็โอเคจริงๆนะ ดูสีนี่มันออกมาเป็นด้านๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม สวยมากๆ ดูดีไซน์ด้านหน้า สวยนะ ออกมาแบบไม่เหมือนใครและเทคโนโลยีความปลอดภัยของเจ้า Ioniq 5 นี่ก็ใส่มาเต็ม Hyundai Smart Sense ใส่มาเต็ม กล้องมองรอบคันมีให้ เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาให้ เซ็นเซอร์รอบคันมีให้ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งก็มีให้ในเจ้า Ioniq 5 คันนี้นะครับ และดูเซ็นเซอร์เขาดูโอ้โห ดีไซน์เขามาแบบล้ำยุคมากนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะนำเข้ามาจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว สวยนะนี่กล้องหน้านะครับ นี่กล้องหน้า แล้วดูตรงนี้มันเป็นเงาแบบนี้ สวยมากๆ สัญลักษณ์ฮุนไดชัดเจนอยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ และในความเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัย Hyundai Smart Sense เขาทำงานร่วมกับกล้องที่อยู่กระจกบังลมด้านหน้านี้ และกระจกบังลมหน้าและกระจกบังลมหลังนี้เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีของทางฮุนไดด้วย ใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดของเขาเหมือนกันในเรื่องของกันแสงแดดในเรื่องของกันเสียงลมตรงจุดนี้เขาให้มาเต็มข้อเหมือนกัน และดูดีไซน์ของเขานะครับท่านผู้ชมโอ้โหเหลี่ยมมุมแม่ง เปี้ยจริงๆ อันนี้ยอมรับนะครับ เซ็นเซอร์เขามาเต็มรูปแบบนะ เพราะผมมีกุญแจอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว เดินเข้าใกล้รถเดี๋ยวมันก็จะปิดก็จะเปิดของเขาอยู่แล้ว และนี่ดูนี่ ดูซุ้มนะครับ มีลูกเล่นมีดีไซน์นะครับ นี่ มีเหลี่ยมมีมุม โอ้โหโคตรเทพนะครับ ล้อและยางถูกออกแบบมาสำหรับความเป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ นี่ออกแบบมาให้แบนนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อลู่ลมมากที่สุด Ergonomic Design ดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของลมและดูลายเขาดิ โอ้โห มาเต็มข้อเหมือนกันนะ ยางนี่ยางขอบ ยี่สิบ นะ และยางเป็นยางรถ อี วี โดยเฉพาะด้วย นี่คือมิชลินที่เป็นยาง อี วี นะ Pilot Sport อี วี ทำมาเฉพาะนะ ไม่ใช่ยาง Radial สำหรับ ไอ ซี อี นะ แต่นี่ทำมาสำหรับ อี วี โดยเฉพาะ ยางสำหรับรถ อี วี นะครับท่านผู้ชมครับ จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากยางของรถปกติทั่วไป หนึ่ง ต้องรับน้ำหนักได้มาก สอง ต้องรับในเรื่องของแรงกระแทกแรงเบรก การออกตัวที่รุนแรงมากกว่ารถ ไอ ซี อี ไม่น้อย เขามีคุณสมบัติของเขานะ เขาต้องรองรับแรงกระทำที่หนักกว่ารถ ไอ ซี อี และต้องมีระยะเวลาในการใช้งานหรือความทนทานของยางเทียบเท่ากับยางเรเดียลให้มา โอเคว่ะ Pilot Sport อี วี ให้มาแบบนี้บอกได้เลย เน้นสปอร์ตเน้นซิ่งซ่าแน่นอน ซีรีส์ยางลืมบอกไปครับ สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะนี่แก้มยาง สี่สิบห้า นะครับ ไม่ได้สปอร์ตจ๋าไม่ได้เป็นซีดานจ๋านะ เขาอยู่กลางกลางมัน หกร้อยห้า นิวตันเมตรอ่ะ มันมหาศาลอยู่แล้วนะครับ Panoramic Sunroof นะ ตัวนี้ให้มาแล้วเป็น glass ด้วยนะครับ โห มาดีว่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแน่นอนครับ เขามาพร้อมไฟ แอล อี ดี และกล้องมาให้นะ แล้วดูดีไซน์พวกนี้นะ ตัวนี้นะครับชายด้านข้างตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นบุคลิกของเขา และมือจับเป็นแบบสัมผัสนะกลอนเนี่ยนะนะครับ ปุ๊บ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมานะครับ นี่พูดดีพูดดี นี่นะครับ แล้วเราค่อยเปิดออกมานะครับ ปิดไปกด เป็นไงโอ้ระบบความปลอดภัยด้านข้าง blind spot มีมาให้เตือนเวลารถเข้ามามุมอับสายตารถหลบหลีกให้ด้วยมาด้วยใน Hyundai Safety Sense ตัวนี้ ดูเรียบมาเลยนะ โอ้โห แต่เซ็นเซอร์ของมือจับนะครับ ให้แค่คู่หน้านะ คู่หลังไม่มีนะนะครับ ตรงจุดนี้และนี่คือด้านข้างเขาเป็นออกในสไตล์สปอร์ตคูเป้โหสวยนะเนี่ยดู มันรับกันหมดเลยครับท่านผู้ชม งามอ่ะ ดูด้านท้ายเหมือนรถโรโบคอปไหมเหมือนรถหุ่นยนต์เหมือนกันนะเนี่ย ในความงามของเขานะครับ นี่ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ และทรงลาดในแบบนี้ นี่คือ สปอยเลอร์นะครับด้านบนนี้คือสปอยเลอร์นะทำหน้าที่ในเรื่องของการกด body ของรถเวลาคุณขับเร็วๆนะครับลมวิ่งผ่านด้านนี้และกดท้ายของรถให้มันมั่นคงให้มันเสถียรมากขึ้น นอกจากความสวยงามแล้วเขามีฟังก์ชันในเรื่องของเสถียรภาพในการขับด้วยฮุนไดอยู่นี่ Ioniq อยู่นี่แล้วดูไฟโหเป็นหลอด แอล อี ดี เต็มโอ้โหคาดมาแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกับได้รับแรงบันดาลใจมาเหมือนกับไฟท้ายของเจ้า Hyundai Staria เหมือนกันนะแต่ Staria เป็นแนวตั้งแบบนี้ แต่ตัวนี้มาเป็นแบบนี้ เอช ที อาร์ เอ ซี Badge ของเขานะครับโอ้โหดูดูดิ มาตับมากเลยดูสวยว่ะนะครับนี่มีแผ่นรองด้านใต้ด้วยเซ็นเซอร์ท้ายด้วยกล้องมองหลังมาด้วยในความเป็นฮุนไดตัวนี้เขามาเต็มเหมือนกันอย่าลืมนะฮุนไดไม่ได้มีแค่ Ioniq 5 Ioniq ห้า นะ Ioniq หก ก็มี Ioniq เจ็ด ก็มี Ioniq เจ็ด นี่เป็น เอส ยู วี เต็มรูปแบบน่าสนใจไม่น้อยตัวนั้นนะครับ ไฟฟ้า พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านท้ายครับท่านผู้ชมครับเขาจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระห้าร้อยกว่าลิตรนะก่อนที่จะมีการพับเบาะแถวที่สองไปมีที่บังสายตามานะครับนี่เป็นแบตเตอรี่แล้วนะด้านใต้นี้เป็นแบตเตอรี่แล้วที่ผมบอกนะครับว่าแพลตฟอร์มของเขาถูกพัฒนาด้วยความเป็นรถไฟฟ้าโดยธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นเขาจะแฟลตยาวเลยเดี๋ยวเราจะลองพับเบาะแถวสองดูนี่ครับนี่คือพับเบาะแถวสองไปแล้วแต่มันจะไม่ได้แฟลตแบบสนิทกริบนะเพราะว่ายังมีเบาะหนุนอยู่หน่อยนึงนะครับนี่เวลามีจะเบาะหนุนอยู่หน่อยนึงก็จะราบๆหน่อยอ๋อโอเคพอได้อยู่นะและเบาะของ Ioniq ห้า นี่นะเบาะแถวสองนะปรับระดับได้เห็นไหมนี่ปรับระดับได้นะหงายขนาดนี้ก็ได้จะนั่งตรงเป๊ะเป็นแบบฮุนไดก็ได้หรืออยู่ระดับนี้เห็นนะโหตั้งกี่ระดับอ่ะสี่ระดับห้าระดับเนี่ยโหโคตรดีเลยว่ะโหไปเดี๋ยวเรามาดูในตำแหน่งของผู้ขับและผู้นั่งภายในห้องโดยสารของเจ้า Ioniq ห้า กันครับว่าโดดโดดเด่นแค่ไหนและเขาเหนือกว่าใครบ้างครับเรามาดูในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ของเจ้า Ioniq ห้า กันหน่อยนะเพราะเขาบอกแล้วครับว่าตัวนี้ใช้วัสดุที่พรีเมียมมากที่สุดเท่าที่ฮุนไดจะทำได้เหมือนกันและเป็นวัสดุรีไซเคิลด้วยนี่ดูที่เท้าแขนนี่เป็น soft นะ auto ด้วยไฟฟ้าเป็น auto ด้วยมีที่เหมือนจะใส่ของก็ได้นะแต่จริงๆเป็นมือจับไว้นะครับมันจะเป็นเนี่ยซอกเข้าไปได้และดู ambient light ห้าสิบเฉดสีนะตัวนี้วัสดุตรงนี้เป็น soft เป็น soft หมดเลยเว้ยท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้เป็น soft หมดเลยเฮ้ย soft หมดเลยโหตรงนี้เป็นเงินอันนี้ก็ด้วยด้วยความเป็นรถไฟฟ้านะครับสีพวกนี้มันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วแล้วเขาใช้โทนสีเป็นสีครีมแบบนี้ นี่ เฮ้ย มีม่านให้ด้วยอ่ะ โคตรชอบอ่ะ ไม่รู้เป็นไร ถูกใจกับม่านมากนะครับ ที่วางแก้วน้ำที่ใส่ของลำโพง เครื่องเสียงใช้เครื่องเสียง Bose ด้วย เฮ้ย ให้มาเต็มข้อเหมือนกันเว้ยเฮ้ย อันนี้นะครับ แล้วดูนี่ ดูลายตรงนี้นะครับ อันนี้ยังติดพลาสติกอยู่นะ ผมไม่ได้ดึงพลาสติกออกนะครับ แต่สวยมากๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปนั่งภายในห้องโดยสารตอนสองดีกว่า สบายแค่ไหนใหญ่หรือเปล่า นั่งแล้วเป็นอย่างไรครับ บานประตูค่อนข้างกว้างนะครับท่านผู้ชมครับ เปิดมาค่อนข้างกว้างเลยทำให้การเข้าห้องโดยสารทำได้ง่ายมากๆ และสะดวกมากๆ พื้นแฟลตนี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่แฟลตเลยนะครับ พื้นของห้องโดยสารไม่มีอุโมงค์ไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ โอ้โห นี่ผมเอนมันไปนะโอ้สบายว่ะ แต่ถ้าเอาแบบนั่งพอดีพอดีโหแค่นี้ก็เทพแล้วว่ะ เฮ้ย โหใช้ได้เลยท่านผู้ชม โอเคมาก เบาะ ให้ย่า เบาะปรับได้ด้วยอ่ะ เบาะปรับเลื่อนได้ด้วยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย สุดยอดว่ะ นี่คือเลื่อนเข้ามาสุดนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะ โอ้โห เฮ้ย ถอยสุด นี่ legroom มหาศาลอยู่ตรงนี้เลย สบายมากๆเฮ้ยเจ๋งดีเว้ย ใหญ่โตครับท่านผู้ชมครับ วัสดุเนี่ยเป็นแบบรีไซเคิลนะ นี่เป็น พี วี ซี สังเคราะห์ เบาะเป็น หกสิบ สี่สิบ มีที่เท้าแขน ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว สบายมาก ช่องแอร์อยู่นี่นะ มีช่องแอร์ให้คุณด้วยนะ เปิดปิดได้ด้วยช่องแอร์ แต่ยังเป็นแค่ blower เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับอุณหภูมิแอร์แต่อย่างใด แต่ดู headroom ท่านผู้ชมดู headroom กับ legroom ดิ ฮีไม่ขี้เหร่เว้ย ว่า iX สาม นั่งสบายแล้วนะ เจอตัวนี้เข้าไปนี่นั่งสบายกว่า iX สาม อีกนะ เดี๋ยวต้องไปรอดู BZ4X ของ Toyota ว่าจะเด่นว่าจะด้อยกว่าตัวนี้แค่ไหน แต่ตัวนี้สองล้านห้าบวกบวกแหละไม่มีลบนะครับสองล้านหก สองล้านเจ็ดแล้วบ้างตัวนี้ โอ้โห ดีว่ะเนาะสวยมากแล้วนี่ดู ambient light เขานะครับ มันทำให้มีความเป็นรถไฟฟ้ามากๆ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ มีช่องวางของตรงนี้ช่องหนึ่งนะ อันนี้เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วดูเบาะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้าวัสดุตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นรีไซเคิลนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่าวัสดุภายในเนี่ยเน้นรีไซเคิลเลย นี่ที่วางของตรงนี้ เจ๋งว่ะเฮ้ย ไม่ขี้เหร่จริงว่ะเฮ้ย เจ๋งเจ๋ง นั่งสบายมาก โอ้โห ชอบว่ะ ไปดูในผู้โดยสารตอนหน้า แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดจอเขาหน่อยซิว่ารถคันนี้อลังการล้านเจ็ดแค่ไหนครับ ครับ เดี๋ยวเราไปนั่งในตำแหน่งผู้ขับมากกว่าครับ นี่ ดู โอ้โห เนี้ยบว่ะ และนี่นะครับฟังก์ชันเขากระจกออโต้สี่บาน นี่ล็อกนะครับปลดล็อก แล้วก็นี่ปรับกระจกไฟฟ้านะนี่พับนี่พับกระจกข้างนะครับ มีเด็กด้วย door lock เด็กอยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ยไม่เยอะแต่คลาสสิกนี่ผมพับเลยนะ นี่ และนี่มี memory เบาะสองตำแหน่งด้วย ที่วางแก้วน้ำหนึ่งเฮ้ยเจ๋งไว้เจ๋งไว้ไปไปไปดูกันนั่งแล้วเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ เดี๋ยวปิดประตูปั๊บนี่เบาะกลับมาเป็น memory ด้วยนะ นี่เบาะไฟฟ้ามีดันหลังด้วยมี lumbar ด้วยโหโอเคมากอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะมาเต็มมาเต็มนี่เบาะไฟฟ้าครับท่านผู้ชมนี่และนี่คือหน้าจอของเขานี่คือพวงมาลัยเขานี่คือวัสดุอุปกรณ์ของเขาท่านผู้ชม สิ่งหนึ่งที่ก่อนจะไปถึงหน้าจอนะที่ผมชอบมากๆคือนี่คอนโซลกลางตัวที่พักแขนที่เก็บของตรงนี้ครับท่านผู้ชมมันใหญ่อลังการมากๆนี่ที่วางแก้วน้ำสองแก้วนะนะครับมี wireless charger ให้ ยู เอส บี เอ สองช่องนี่ที่วางของใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ที่พักแขนเปิดมาได้นะนี่ใส่ของได้และที่สำคัญอะไรรู้ไหมครับมันเลื่อนได้ครับท่านผู้ชมเฮ้ยนี่เลื่อนได้ด้วยเอาดินี่เพิ่มพื้นที่ตรงนี้นะครับหรือจะให้ด้านหลังเพิ่มพื้นที่มาก็เลื่อนและการเลื่อนของเขาครับท่านผู้ชมครับไม่ได้มีเลื่อนแค่ตัวนี้นะนี่นะไม่ได้มีเลื่อนแค่นี้นะเลื่อนยันเกะอ่ะนี่ไม่ใช่เปิดนะท่านผู้ชมใช้เลื่อนวิตายไว้กรีดเป็นไงใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้เว้ยออกแบบดีไซน์มาเฮ้ยไม่คิดเหล่เว้ยมามานั่งแล้วก็ต้องมาว่ากันหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งมาตรวัดด้านหน้าและหน้าจอกลางนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทสักหน่อยมาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ต้องขอสตาร์ทหน่อยแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สามร้อยสิบเก้า กิโลเมตรถ้าเต็มก็บอกแล้วครับ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรโอ้โหแล้วดูหน้าจอนี้ให้มาดูดูดูนี่กราฟิกนี่ประตูข้างเปิดมันมาเป็นประตูเปิดแบบนี้เลยสวยมากหน้าจอสวยมากครับท่านผู้ชมโอ้โหเป๊ะจริงๆเกียร์อยู่ไหนเกียร์อยู่ไหนไม่ได้อยู่ตรงนี้เกียร์อยู่นี่ครับเกียร์นะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นด้ามเกียร์เข้าเกียร์เหมือน Mercedes-Benz ดึงเข้าดันลงเป็นถอยหลังดันขึ้นข้างบนเป็นเดินหน้านะครับตัวนี้เป็นคันเกียร์แบบนี้มี KERS ให้คุณด้วยนะครับนี่มี KERS ให้คุณด้วยนะระบบหน่วงของมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฟนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแน่นอนครับมาพร้อมอะไรครับนี่ครับมาพร้อมนี่กล้องเวลาสัญญาณเปิดสัญญาณเลี้ยวเห็นไหมเราเลี้ยวขวากล้องขวาทำงานเราเลี้ยวซ้ายกล้องซ้ายทำงานอ๋อ เทคโนโลยีนี้ผมโคตรชอบ OPTION นี้ฟังก์ชันนี้และนี่คือหน้าจอกลางนะ มาเต็มว่ะ เดี๋ยวก่อนขอดู home ก่อน media สิอ่า เป็นแบบสัมผัสอยู่แล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรานี่ดูมา มาครบ อี วี Phone Phone Projection Voice Memo Climate ระบบ Air Heat นะครับ เบาะปรับร้อนได้นะ Set up Media Radio Quiet Mode โอ้โห มาครบเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งดี เจ๋งดีนะครับ เดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้ไปลองขับแน่ ๆ มาดูระบบกล้อง <laughs> นี่ กล้องรอบคันของเขา เป็นไง โคตรเทพอ่าเป็นไงอ่าอยากดูกล้องไหนอ่ะ เลือกเอาสิ นี่เราได้หมดนะครับ เลือกกล้องได้ โอ้นี่กล้องหลังโคตรชัด นี่กล้องรอบคันนะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction และเป็นหนังนะ ปรับระดับได้แน่นอนนะครับ สี่ทิศทางนะครับ ปรับได้ สี่ ทิศทางเจ๋งว่ะ นะครับ ด้านขวานะครับเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ ดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลน รักษารถอยู่กลางเลนนี่ตรงด้านนี้ ด้านซ้ายจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนี้นะครับ เป็นในเรื่องของเครื่องส่งเครื่องเสียงโหมดต่างๆและมี Drive Mode ด้วย เดี๋ยวเราขอเหยียบเบรกรอไว้ก่อนนะ Drive Mode มีอะไรบ้าง อ่ะ มาแล้ว Drive Mode นะครับ มี Eco Normal Sport อ่ามาครบ มาครบ และถ้ากดโหมด Drive Mode คาไว้นะครับ ระบบขับเคลื่อนจะกลายเป็น Snow ทันที เห็นนะอ่าจะเป็น Snow ทันที เฮ้ย โอเค นี่ก็คือออกตัวในทางลื่นนะครับ ตรงนี้ดูดิ ข้อมูลมันมาครบเลยนะ มีแรงบิด มีกิโลที่เหลือนะครับ range วิ่งไปแล้วเท่าไหร่นะ นี่คือเลเวลของ KERS นะครับ นี่เลเวลของ KERS คือเลเวลของการหน่วง แล้วท่านผู้ชมดูดีไซน์นะครับ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆนะ ตัวนี้ก็เป็นความเป็นนี่ soft หมดนะครับ และนี่ดีไซน์นี่มีลูกเล่นนะ ตรงช่องแอร์ dashboard ตรงนี้นะครับ มีเส้นเส้นสายๆแบบนี้ เฮ้ยโอเค แล้วเนี่ย โอ้โห มือวางตรงนี้ช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอนี้เป็นแบบ hard เป็นปุ่มแบบ hard นะครับ และนี่จะเป็นในเรื่องของ climate หรือว่าระบบปรับอากาศ แยกอิสระซ้ายขวานะโอ้ให้มาเทพมากๆนะครับ โอ้โห และนี่มี ยู เอส บี A อีกหนึ่งช่อง มี Power Outlet อีกหนึ่งช่องที่วางของตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ และตอนนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมเราอยู่ในโหมดสปอร์ต Ambient Light จะกลายเป็นสีแดงหมดแล้วนะในรถ นี่ Ambient Light เป็นสีแดงไปละเฮ้ยโอเคนะครับ ปรับไป นี่ Eco Ambient Light ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้า Normal Ambient Light ก็จะเป็นสีแดง เฮ้ยโอเค กระจกนะครับ ปรับแสงออโต้นะ นี่ ไม่มีไฟให้ต้องใช้ไฟตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นออโต้นะ มีกระจกให้เช่นเดียวกับตัวนี้นะครับ มีกระจกให้แต่ไม่ได้เป็นออโต้นะ หรือเป็นออโต้อ่ะไม่ได้เป็นออโต้นะครับ แต่เวลาปิดไปสวิตช์มันปิดธรรมชาติ เพราะตัวนี้มันไปดันปิด เออเก๋ดีอันนี้ นี่ เฮ้ยเปิดแบบตรงกลางออกมาท่านผู้ชม เอ้ยโอเคว่ะ เฮ้ยดูโอ้ยปิดเป็นแบบบานประตูเฮ้ยเท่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 ไม่ได้เลื่อนจากตรงนี้ไปเว้ยเออดูสินะ เฮ้ยสวยว่ะเออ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  เออเก๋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 แม่ฉันอยากลองขับคันนี้แล้วสิว่าเป็นอย่างไร นะครับ แต่นี่เป็นแค่ ม่านนะเป็นม่าน เปิดตัวหลังคาไม่ได้นะครับ ฮ่าฮ่าเป็นไงไฟ แอล อี ดี เท่ไหมโค้งๆนะอันนี้ถ้าอยากได้ไฟนี้ก็ปุ่มนี้นะครับนี่โอ้โห โอ้เป็นแบบดิมด้วยนะค่อยๆปิดค่อยๆเปิดนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Ioniq 5 นะและอีกหนึ่งจุดเด่นเขาเขาบอกว่าเบาะเนี่ย มันหงายแล้วมันจะสบายมากๆเดี๋ยวครับ เขาบอกว่านอนในรถได้เลยอะตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราลองปรับลงมานะให้เตี้ยๆ ให้หงายๆลงมา เฮ้ย โอเคเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่งได้ นั่งได้นั่งได้เฮ้ยโอเค งามงามเฮ้ยงามงาม โอ้ยนอนได้เลยจริงๆว่ะแต่ก็ได้แค่นี้ครับท่านผู้ชมมากกว่านี้มันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นเตียงเป็นตั่งอะไรเงี้ยนะก็คือเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบายเพราะว่าพื้นมันแฟลตมันยืดแข้งยืดขาได้ค่อนข้างที่จะสบาย โอ้โหมาแบบนี้ โหหลับได้เลยอะวางตำแหน่งดีๆนี่มุมมุมต่างๆนี่หลับได้เลยครับท่านผู้ชมครับไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันกับเจ้า Ioniq 5 ของ Hyundai ครับว่าน่าใช้หรือไม่น่าใช้น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจครับ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic และนี่คือเจ้า Hyundai Ioniq 5 นะครับท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะครับ ก็คือในเรื่องของฟังก์ชันของกุญแจ กุญแจนี้มีฟังก์ชันการทำงานที่ครบครันเลยนะ และอีกหนึ่งจุดที่ผมยังไม่ได้พาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ก็คือในเรื่องของจุดชาร์จของเจ้า Ioniq 5 ตัวนี้ Ioniq 5 ตัวนี้นะ อยู่ตรงไหนนะเพราะเราเดินรอบคันเนี่ยเราไม่ได้สังเกตเลย เพราะฝาที่ใช้ชาร์จไฟของเขาถูกซ่อนไว้อย่างดีครับ ซ่อนไว้ที่ไหนใครเห็นบ้าง อ่า มาเดินดูกันครับ นี่นะเราอยู่ใกล้รถรถล็อกด้วย ที่ชาร์จอยู่ไหนกันท่านผู้ชม มาดูกัน โอ้โหเดินรอบคันแทบไม่เห็นอยู่นี่ครับถูกซ่อนไว้ละเอียดยิบมากถูกดีไซน์ไว้ให้เข้ากับด้านท้ายของเขานะครับ นี่ เป็นไง นะครับ การเปิดฝาชาร์จของเขาใช้รีโมทนี้นะครับกดค้างไว้ โอ้โห เปิดออกมาเป็นปีกนกเลยและนี่คือช่องชาร์จนี่คือไฟนะครับ มีระดับไฟบอกไว้ด้วยนะครับ ว่าไฟของเขาเหลืออยู่เท่าไหร่ที่บริเวณเต้าชาร์จนี้ด้วย ชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ถ้าเราชาร์จแบบบ้านเนี่ยครับ เสียบกับบ้านเนี่ย ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยสามสิบเอ็ด ชั่วโมง อันนั้นคือเสียบขา สาม ตานะ แต่ถ้าชาร์จแบบ เอ ซี นะครับ ที่กำลังไฟ สิบจุดห้า กิโลวัตต์นะ หก ชั่วโมง หก นาที แต่ถ้าเป็น ดี ซี ถ้ากระแสไฟ ห้าสิบ กิโลวัตต์ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง แต่ถ้ากระแสไฟ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหาไม่ได้นะ ห้าสิบ กิโลวัตต์ใช้เวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น แปลว่าตัวคอมพิวเตอร์ตัวเมนบอร์ดที่รับเนี่ยรับไฟได้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวแต่บ้านเราตอนนี้นะครับหัวจ่ายไฟ ดี ซี ที่แรงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนั่นก็แปลว่าเขาก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าชาร์จไฟทั่วไป ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวหนึ่งชั่วโมง หรือ หกสิบเอ็ด นาที โอ้โห เท่ไหมโอ้โห และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Hyundai Ioniq 5 หรือ Ioniq 5 ของ Hyundai Motor ประเทศไทยในวันนี้ ลูกเล่นมีไม่น้อยอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ จริง ๆ แล้วเขาอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ ห้า วินาทีเท่านั้น การเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมเราต้องมารอดูกันว่าราคาที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่อย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับราคาอยู่ที่สองล้านห้าถึงสามล้านบาท พร้อมส่งมอบเลยในเดือนพฤษภาคมนี้ ในความเป็นรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของฮุนไดก็ต้องมาดูครับว่าการแข่งขันรถไฟฟ้าในบ้านเรานั้นจะดูเดือดมากน้อยแค่ไหน Volvo มี ซี สี่สิบ ที่เปิดตัวใหม่เป็นรถไฟฟ้าเช่นเดียวกัน Toyota จะเปิดตัว บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ในปลายปีนี้ รถจีนเข้ามาหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อมากมายในความเป็นรถไฟฟ้า เดี๋ยวจะมีค่ายใหม่เข้ามาเปิดตัวในบ้านเราอีกในความเป็นรถไฟฟ้า ค่ายที่มีอยู่ค่ายญี่ปุ่นที่ครองตลาดบ้านเราไว้เป็นเจ้าตลาดบ้านเราก็ต้องไม่ยอมให้ค่ายอื่น แบรนด์อื่นเข้ามาบุกตลาดมากมายนัก BMW iX สาม ก็คือคู่แข่งของเขา บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ก็คือคู่แข่งของเขา Volvo C สี่สิบ ก็คือคู่แข่งของเขาเช่นเดียวกัน และ Hyundai Ioniq 5 คันนี้ก้าวเข้ามาในตลาดรถ อี วี บ้านเราแล้วอย่างเป็นทางการ ราคาค่าตัวไม่ถึง สาม ล้านบาทน่าสนใจไม่น้อยทีเดียว range ระยะทาง สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร แบตเตอรี่ที่มีอยู่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาก็ต้องถือว่าใหญ่มากๆ แรงมากๆ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และเทคโนโลยีที่เขาใส่มารอบคันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัยแต่อย่างใด เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ รถคันนี้จะดีหรือไม่ดีไม่นานเกินรอครับ autolifethailand.tv จะพาท่านผู้ชมไปลองขับกันอย่างเป็นทางการกับเจ้า Hyundai Ioniq ห้า คันนี้ อยากทราบเหมือนกันมันจะมีดีพอที่จะเขย่า BMW iX สาม ที่ผมชอบนักชอบหนาได้หรือเปล่า และเขาจะดีกว่า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ของ Toyota ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้หรือเปล่าไม่นานเกินรอเราได้ทราบกันและนี่ครับ autolifethailand.tv และ EV ของ Hyundai Ioniq 5 ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ และใครที่มาบูธ Hyundai Motor ประเทศไทยที่งานบางกอก International Motor Show ไม่ได้มีแค่ Hyundai Ioniq 5 ให้คุณชมเท่านั้น ยังมีคันนี้อยู่ครับท่านผู้ชมครับ Hyundai Staria รุ่น Premium มีการปรับแต่งอุปกรณ์เข้ามาเยอะมากขึ้น แน่นอนราคาขยับขึ้นมาเป็น สองจุดสอง ล้านบาท แต่ OPTION ที่เขาให้มาโคตรเทพ หน้าตาเป็นหน้าตาใหม่แล้ว กระจังหน้าแบบนี้ ไฟเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ไฟ Daytime Running ไม่ได้คาดกลางนะ แต่เป็น Daytime Running แนวนอนแบบนี้ เพราะตามกฎหมายบ้านเราไม่สามารถที่จะทำไฟ แอล อี ดี คาดกลางได้ ผิดกฎหมาย ในกฎหมายขนส่งนะครับพรบขนส่งไฟ แอล อี ดี ต้องอยู่ห่างกัน หกสิบ เซนติเมตร นั่นคือตามกติกา แต่ในเมืองนอก แอล อี ดี คาดกลางมีให้คุณเลือก แต่ในเมืองไทยนี่คือตามกฎหมายด้านหน้าใหม่ นะครับซันรูฟมาแล้วนะครับ มีที่เท้าแขนสำหรับผู้ขับมีมาให้ไฟ Daytime Running อยู่ในรถให้ด้วย นี่คือ OPTION ที่เขาใส่มาในเจ้า Staria Premium แค่หน้าก็ขาดแล้วในสไตล์นี้หน้าและหลังตกแต่งแบบเวอร์ชั่นเมืองนอก ที่บูธฮุนไดในงานบางกอก International Motor Show นะครับ Hyundai Ioniq ห้า Hyundai Staria รุ่น Premium แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วครับว่าจะมาชมรถคันไหนกันแน่ แต่ยังเหลือเวลาอีก สอง วันเข้ามาชมได้ครับ Hyundai Ioniq 5 รอคุณอยู่ครับ ลองมาดูว่าใช่หรือไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ